เดี๋ยว นี่ครับมา20 แรง ND 74ลูกค้าบอกว่าเลือกให้เลยนี่ไม่ให้ผิดหวังครับเดิมๆสวยๆนี่ยังไม่เสียบท่อน้ำดูครับท่อน้ำ โอ้ ขาวยิ่งกว่ารถป้ายแดงอีกเห็นไหมครับ นี่เป็นไงล่ะเปิดมาเบาๆก็พอ สภาพกริบฟังเสียงเลย บอกแล้ว 3 เดือนไม่มีไหล โอ้ขาวเลยครับ มันขึ้นดีด้วยเดี๋ยว ไม่มีเราได้ เล่นดูในวัดก่อนครับ เราดูในวัดก่อน ไม่มีกระเด็นครับเดี๋ยว นี่ ลงตามไม่มี เร่งร้อนๆไม่หลวมไม่ไอ ภาวนาเด้งดีครับดูนะครับแรงอัดแรงเบี่ยงรุ่นนี้เวลาสตาร์ทเครื่องดึงมาข้างหลังนะครับนี่ดับดันไปหน้านะครับแจ๋ว